สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรูปภาพแล้วก็โพสต์เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า u4panel นะครับ หรือทำการคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ ให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แต่หากใครที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ จะมียอดเงินของเราแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการเลือกเป็น Facebook นะครับ จากนั้นให้ทำการเลื่อนลงมาเป็นเลือกเป็นแชร์นะครับ แชร์โพสต์นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับ ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ คลิกลงไปตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นทำการเปิดสาธารณะโพสต์นะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ 100 นะครับ 100 ก็อยู่ที่ 0.04 บาทเองนะฮะทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วจะมีข้อความขึ้นมาทำการกด confirm ไปได้เลยนะครับ ออเดอร์ของเราก็จะมาอยู่ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้นะครับ ทั้งออเดอร์แล้วก็สถานะนะครับ จะอยู่ในนี้นะครับ วิธีการเติมเงินทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตนะครับ ก็สามารถโอนเงินผ่านคริปโตได้นะครับ วิธีการติดต่อแอดมินก็จะผ่านทางตั๋วนะครับ ให้ทำการเลือกตั๋วนะครับ จากนั้นเลือก หัวข้อที่ต้องการติดต่อแอดมินนะครับ พิมพ์เลขออเดอร์เข้าไป แล้วก็พิมพ์เนื้อหาข้อความที่ต้องการติดต่อแอดมินหรือจะฝากรูปก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วแอดมินก็จะ มาทำการตอบให้เรานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ ว่าทำการคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อคนอื่นนะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 2% จากยอดที่ ทำการเติมจากสมัครจากลิงก์นี้นะครับ ทีนี้มาดูยอดแชร์กันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่นานยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบ 100 แล้วนะครับ หากใครนะครับที่สนใจจะเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะครับ หรือแชร์รูปภาพนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกจากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ